อ้าวครับอ้าวคำแรกอะไรลูกเนี่ย
ตู
คำแรกอะไรครับ
จีราตู
อือหือคำที่สองนก
Bird.
จระเข้
Crocodile.
สิงโต
Lion.
หมา
Snake.
<laughs> ภาษาอังกฤษไง
Dog.
<laughs>
M M M
อาผึ้ง
B.
<laughs> ช้าง
Elephant. อามามา
นกเพนกวิน
นกเพนกวิน
<laughs> กระต่าย
Rabbit.
<laughs> มด
Ant.
งู
Snake. โอ
แกะ
Pig.
ชอช้างอะลูก ชีพ
Sheep.
กวาง
Deer.
หมู
Pig.
กบ
Four.
ดังๆสิครับ
Four.
เสือ
Tiger.